คักตกแน่ลีแห้งลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เนี่ยปีหนึ่งหกเดือนแล้วตกมา สมาเก็บโต๊ะนำ ฝนตกฝนตกโอ้ยตกแห้งครับเลย โอ้ ทั้งฟ้าทั้งฝนตายตายตาย ใบไม้ก็พอใบไม้ เมื่ออื่นนี่ซ้ำสิกวดโต ซ้ำสิกวดซ้ำสิเก็บอันนี้ก็ โอ้ยลมพัดคักกันเลย เออ ทั้งลมทั้งฝน ตาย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  แน่ใบไม้นะ ล่นคักกันเลย จุกห่าวจุกจุก ตายฝน มื้อนี้ตกแห้งเลยก็ได้กระดอ
หนึ่ง
ยอดปะ เด้บ่ยอด ตายแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดเอาเองครับพอดี น้ำน้ำตรงน้ำ ฝนตกสาดก็ฝน โอเค ฝนตกเดือนสามหนาวก็เด็กหนาวก็นอนนะ โอ้ ต่อมา ตกแห้ง ได้บ่ เด้บ่ย้อน ตายแล้วย้อนตัดเอาเองให้พอดี น้ำน้ำไปน้อง ฝนตกสาดฝน โอเค ฝนตกเดือนสามหนาวก็เล็กหนาวก็นอนนะ โอ้ ต่อมา ตกแห้ง พอฝนพ่อแม่พี่น้องมาพูด ทั้งฟ้าทั้งฝน ฟ้าก็ห้อง โอ้ยหนาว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  เอาข้างสั่น หนาวแห้งเลยนะ ฝนตกคักเลยตกแน่ โอ้โต๊ะกันไปเก็บ เอาผ้าไม่ได้เอาผ้านี่ลง โอ้สูงค่ะ เปียกวัด ปล่อยมัดเดี๋ยวค่อยเซ็ตใหม่ ฝนตกแห้งอยู่ หนักหนัก ชีวิตเด็กเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลำบากยากเย็นขนาดนี้ได้ ฝนจะตกฟ้าจะห้อง ชีวิตเราต้องสู้ บ่มีแฮง โอ้ผมแห้งเลยดิ ไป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 เก็บโต๊ะกันดีกว่าจะได้แบบเสร็จเสร็จเดี๋ยว คนเช้าหยุดแล้วเราก็เซ็ตโต๊ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า ย้อนเป็นลูกจ้างเขา เขาก็เซ็ตโต๊ะตลอดไป เซ็ตแล้วก็เซ็ต เซ็ต เซ็ต เซ็ตโต๊ะ เซ็ตคัดจน เลขมันออกว่ะ เซ็ตไปเรื่อยๆยาวยาวยาว ซีดเท้าอีกคงยาว เซ็ตโต๊ะเซ็ตโต๊ะเซ็ตตัง บ่ได้นั่งบ่ได้เศร้า ย้อนแสงก็ย้อน ย้อนเฮาอยากเซ็ตโต๊ะ ฝนตกเซ็ตโต๊ะต่อ ว่าเท่าใดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ใบไม้ โอ้ยใบไม้หล่นก็เด็กหล่นก็ด้อ ว่ามาแล้วเมื่อยเหลือเกิน โอ้ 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 ซ้ำสิกวด โอ้ หมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนแรง วันนี้ตกมืดๆจนมืด ตกแต่เช้าจนเที่ยงมืดเลยโอ้เปียกมืดเปียกมืด ตายแขกก็นั่งอยู่ ปบหนีน้ำก็บ่ทัน โอ้ยฝนคือเป็นแท็กซี่แท็กสั้น ตาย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 ฝน นี่ โต๊ะนี้ลุกหนีแทบบ่ทัน โอ้ยแห้งเลย โต๊ะเขาเปียกเบิดได้เสร็จใหม่ นี่บ่มีหยังหลายได้อพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งฝนตกแล้วก็เซ็ตโต๊ะ บ่นไปมื้อๆวันๆครับ บ๊ายบายคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ว่าสบายดีกันเด้อถูกเลขกันเฮงๆ